นี่เป็นสายผ้าโอ้สวย เป็นหัว Type C แบบข้อหักนะตัวนี้ นี่นะผมสวยมากเลยนะผมนี่
ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง
ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBeeZe นั่นเองนะผมก็โอเคก็วันนี้ผมมีตัวมารีวิวอีกแล้วนะก็เป็นตัว สายแปลงนะผมก็เป็น Plextone นะผมยี่ห้อ Plextone SG1 Mark II นะตัวนี้นะเป็น 3 in 1 นะผม Type C Gaming Audio นะผมชาร์จอะแดปเตอร์นะตัวนี้จะเป็น สายแปลงนะผมสายแปลงหูฟังหรือว่าเอาไว้แปลง พวก MacBook ได้และ iPad ได้นะผมที่เป็น Type C นะที่เป็นรูแบบ Type C นะมันจะแปลงออกมา เป็น ชาร์จด้วยแล้วก็เป็นหูฟังด้วยพร้อมๆกันแล้วก็แปลงเป็น 3.5 ได้ด้วยหูฟัง 3.5 นะ โอเคดูด้านข้างนะโอเคตัวนี้ผมจะได้มาเป็นสีน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าสีไหนนะตัวนี้นะโอเค ก็นะตัวนี้น่าจะมีเป็นนี่เห็นปะนั่นนะ นี่ตัวนี้เป็นชิปนะผม24 บิตนะผมตัวนี้24 บิต gaming นะผม sound card นะผมตัวนี้เป็นการ์ด24 บิตนะแล้วก็เป็น charger หรือว่าเป็น fast charge นะผมเต็มที่ได้ที่ 27 วัตต์ fast charge นะผมตัวนี้นะแล้วก็เป็น Type C ตัวนี้3 in 1 พอร์ต3พอร์ตนะโอเคตัวนี้นะ โอเครายละเอียดก็จะประมาณนี้นะนี่ ประมาณนี้เลยนะอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะแล้วก็จะบอกตัวนี้นะผมเป็น ตัวนี้นี่เห็นไหมอันนี้บอกเป็นชาร์จแล้วก็หูฟัง ชาร์จเป็น Type C แล้วก็ชาร์จหูฟังเป็น Type C อันนี้เป็น 3.5 หูฟัง 3.5 นะ support นะผม iPad iPad Pro แล้วก็ MacBook Pro แล้วก็ iPhone พวกสมาร์ทโฟนนะตัวนี้ mobile phone นะโอเค ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาดูแกะกันดูด้านในนะผมว่า จะเป็นยังไงนะตัวนี้นะโอเคดูกัน โอเค แกะมาดูเลย ด้านในก็ โอเค อันนี้จะเป็น ด้านในจะเป็นประมาณนี้นะผมนี่ สวยเลยนะผมว่านะ <coughs> สวยนะตัวนี้นะถ้าออกแบบมาเป็นสายผ้าแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะมีคู่มือรับประกัน1 ปีตัวนี้นะ นี่แล้วก็จะเป็นคู่มือไว้ให้อ่านนะว่าถ้าใช้ยังไงใช้ยังไงนะผมโอเคใครก็จะไปอ่านก็ เอาเลยครับ <laughs> ว่างก็ไปอ่านกันนะผมโอเค ตัวอะแดปเตอร์จะประมาณนี้นะผมอะแดปเตอร์นะ ตัวนี้จะออกแบบนะผมสวยมากเลยนะผมตัวนี้นะนี่ ว้าวแล้วก็จะมีตัวแม่เหล็กให้ด้วยนะ อันนี้น่าจะเอาแปะไว้หลังโทรศัพท์นะ แปะติดไว้หลังโทรศัพท์แล้วก็มันจะโค้งอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวทำให้ดูนะ อันนี้เราจะมาเป็นสายผ้าอย่างนี้เลยนะนี่เป็นสายผ้าโอ้สวย เป็นหัว Type C แบบข้อหักนะตัวนี้ นี่นะผมสวยมากเลยนะผมนี่ เป็นสายผ้าแล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะผมนี่ สวยมากนะผมนี่ ประมาณนี้เลยนะผมนี่ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะ ตัวนี้นะผมตัวนี้จะเป็นรูชาร์จแบตแล้วก็หูฟังตรงนี้นะผมชาร์จแบตหูฟังแล้วก็ ตัวนี้เป็น 3.5 นะผมใครที่ โทรศัพท์ไม่มี 3.5 นะก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะผม เอาไปเสียบแปลงเป็น 3.5 ได้หรือว่าจะเป็นเสียบชาร์จไปด้วยฟังเพลงไปด้วยได้นะตัวนี้นะส่วนมากโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆมันจะมีเป็นแจ็คType C แล้วก็ใช้ทั้งชาร์จทั้งหูฟังรวมกันนะตัวนี้ แยกมาให้แล้วนะผมใครที่สนใจนะผมมาประมาณนี้เดี๋ยวลองใส่โทรศัพท์ให้ดูนะ มันจะใส่ประมาณนี้นะโทรศัพท์นะนี่อาจจะคาบเยอะหน่อยเดี๋ยวเช็ดก่อนแป๊บนึง โอเคตัวนี้ก็จะหักเข้าไปอย่างนี้นะนี่มันจะใส่อย่างนี้นะผมประมาณนี้นะ นี่ปุ๊บ ส่วนตรงนี้นะมันต้อง ดูโทรศัพท์เราด้วยนะผมว่า มันพับได้หรือเปล่านะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่เห็นไหม นี่มันจะมีความห่างเห็นไหมถ้าโทรศัพท์เรามันกว้างมันใหญ่อย่างเงี้ย มันก็ใส่ไม่ได้นะแต่ของผมมันพอดีแล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ย ดูดได้เลยนะ อันนี้ผมมีแผ่นแม่เหล็กอยู่แล้วนะตรงในโทรศัพท์อ่ะผมมีแผ่นแม่เหล็กอยู่แล้วนะแผ่นเหล็กมีแผ่นเหล็กอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วว่าผมใช้ ตั้งในรถนะตัวนี้เป็นแผ่นแม่เหล็กอยู่แล้วนะ อันนี้ถ้าใครไม่มีก็ใช้แผ่นตัวนี้แถมมาแล้วก็แปะตรงนี้นะส่วนนี้ผมมีแผ่นแม่เหล็กด้านในนะแล้วก็วางได้เลยนี่ มันก็จะง่ายๆอย่างนี้เลย ส่วนหน้าโทรศัพท์ใครยาวก็ยิงไปดึงมันตึงๆนะ ของผมมันมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ผมก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็ นี่เข้ามือพอดีเลยนะผมนี่จับอย่างนี้ แบบนี้เข้ามือพอดีเลยนะนี่แล้วก็เล่น โอ้มันผมว่านี่นะผม ตัวนี้เลยเป็นสายแปลงนะผมตัวนี้นี่แจ็ค charger แล้วก็หูฟังแล้วก็ 3.5 ประมาณนี้นะผมโอเค สวยนะผมว่าสวยอยู่นะรับประกันด้วยนะผม1 ปีโอเคก็ถ้าใครสนใจนะผมตัวนี้นะผมนี่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะใครที่แบบ อยากได้นะสนใจอะไรอย่างนี้นะผมราคาไม่แพงนะผมบอกเลยไปดูใต้ลิงก์ได้เลยแล้วก็มีส่วนลดให้ด้วยนะผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายผ้านะไม่ได้ก๊อกแก๊กนะผมบอกเลยนะผมตัวนี้ ไม่ได้ก๊อกแก๊กแบบที่คิดนะโอเคก็วันนี้มีประมาณนี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บาย